ครับ ก็มีการข่มขู่และปั่นผมหลากหลายรูปแบบนะครับ ว่าผมนั้นรู้ความลับของสถาบันพระมหากษัตริย์นะ ว่าผมรู้ความลับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ว่าผมไม่ดีครับนะ ให้คนนั้นยัดเยียดให้ข้อหาผมนะครับ แล้วก็ยังโดนปั่นตลอดนะ ด้วยสิ่งที่เรานั้นอ่อนแรงแล้วก็ปั่น มันใช้โปรแกรมในการปั่นเรา แล้วก็แยกให้คนนั้นดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรม ยังคงการมองเห็นเหมือนเดิมในดวงตาครับ การเปิดภาพเข้ามาทุกครั้งที่มีการเปิด ก็จะมีลำแสงสีเลือดหมู สีน้ำเงินครับ สีเลือดหมู สีน้ำเงิน และสีเหลือง คล้ายจะเป็นสายสะพายครับ คล้ายเป็นสีสายสะพาย ถ้าเราเคยดูเวลาพระองค์ท่านทรงงานนะครับ ก็จะมีสายสะพายสีเลือดหมู สายสะพายสีน้ำเงิน สายสะพายสีเหลือง <coughs> สายสะพายสีชมพู นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ปกปิดในอากาศ คล้ายการสร้างแต่ละโครงการ แต่ผมโดนปั่นไม่หยุดครับนะ โดนปั่นด้วยสิ่งที่เราอ่อนแรง น่าจะถูกเชื่อมต่อส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ว่าผมรู้ความลับสิ่งนั้นสิ่งนี้ผมไม่ได้รู้นะครับ ผมไม่ได้คิดที่จะก้าวก่าย ผมยังเห็นตัวเป็นตัว ยังเห็นคนดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆ เห็นตัวที่เข้ามาในตัวคน ตัวชิปตามตัวและโปรแกรมตามตัว การสื่อสารผ่านการพูด ดวงตาทำการมองเห็นนะ สามารถปรับระดับฟังเป็นชั้นคลื่นได้นะครับ แล้วก็ยังเห็นการเปิดตัวเครื่องถวายความปลอดภัย ตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ผมได้ยินใหม่ๆ ที่ในเขตถวายความปลอดภัย ผมได้ยินครั้งใหม่ๆ แรกๆ เนี่ย ผมจะได้ยินแถวๆ พระบรมมหาราชวังในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ อยู่ดีๆ มันได้ยินเลยครับ <coughs> อ๋อ ไม่ใช่ อยู่ดีไม่ได้ยินนะ ผมปกติแล้วว่า แต่มันรู้สึกแปลกมานานแล้ว ผมมีเพื่อนครับ มีเพื่อนเกิดอาการที่หลอนยา เสียงสั่งให้ฆ่าครับ <coughs> เสียงสั่งให้ฆ่านะ เสียงสั่งให้ฆ่าคน ลากฟัน ลากคนแก่คนเฒ่ามาปาดคอครับ ด้วยขณะที่เป็นเพื่อนผมเนี่ย ผมก็เลยว่า เฮ้ย มันเป็นเพื่อนเรานะฮะ ก็เลยมาขอพักอาศัย และมันก็เล่าฟัง ผมก็ไม่ได้คิดว่า เฮ้ย เพื่อนผมนี่จะหลอนนะฮะ ยังไงก็คือเพื่อนผมครับ หลังจากนั้นมานอนกับผมได้คืนหนึ่ง เพื่อนหายจากอาการนั้น พอเพื่อนหายจากอาการนั้น ผมกลับได้ยินครับ เอ๊ะ มันคืออะไรวะ ผมกลับได้ยิน เอ๊ะ มันคืออะไรนะ ผมก็แปลก เพราะผมก็ช่วยเหลือคนตั้งแต่เด็กนะฮะ แล้วก็ยังคงการมองเห็นตัวของในหลวงพระองค์ท่าน เวลาทรงงาน พิธีต่างๆ การควบคุมแต่ละส่วนแต่ละตัวภายใน การสื่อสารภายในทุกครั้งที่พระองค์ท่านทรงงาน ก็ยังคงการมองเห็นเหมือนเดิม